สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือที่มาของชื่ออำเภอชัยบาดาลที่ลพบุรีนี่แหละค่ะ เรามีเอกสารประวัติและตำนานชัยบาดาลอยู่ในมือ ก็เลยอยากจะมาสำรวจกันดูว่าตำนานหลักฐานต่างๆ เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับชื่อนี้ มาลองแกะรอยกันดูเลยนะคะ เริ่มจากทฤษฎีแรกที่ได้ยินกันบ่อยๆก่อนเลยดีไหมคะ
ครับผมได้เลยครับ
ทฤษฎีแรกเนี่ยเอ่อเขาว่ากันว่ามันมาจากคำว่าชายบ่าด้านนะคะ
ชายบ่าด้านที่หมายถึงคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ เล่ากันว่าเป็นพ่อค้าหาบของมาขายในที่ที่มันแบบว่ากันดารมาก หาน้ำยากเดินทางลำบาก
อ๋อครับ
กว่าจะมาถึงที่หมายเนี่ย บ่าที่ใช้หาบของก็ด้านไปหมดเลย ชาวบ้านก็เลยเรียกแถวนั้นว่าชายบ่าด้านไปก่อน
แล้วมันก็เพี้ยนมาเป็นชัยบาดาลทีหลังทำนองนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเสริมจากอาจารย์กำชัยแป้นจันทร์ด้วย ท่านก็บอกว่า เอ๊ะ มันอาจจะเกี่ยวกับชาวบ้านที่ต้องไปหาบน้ำจากแม่น้ำป่าสักเหมือนกันนะ
อ๋อ หน้าแล้งน้ำคงหายากต้องไปหาบไกล
ใช่ค่ะ หาบกันจนบ่าด้านเหมือนกัน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนี้ได้เหมือนกัน
ครับ ที่น่าสนใจนะครับเรื่องชัยบาดาลเนี่ย คือมันสะท้อนภาพความลำบากได้ชัดเจนมากเลย แล้วก็สภาพภูมิศาสตร์แถวนั้นที่อาจจะแห้งแล้ง กันดารน้ำในอดีต
ค่ะ มันเหมือนผูกเรื่องเข้ากับชีวิตคนจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เป็นการให้ความหมายชื่อสถานที่ที่มันโยงกับประสบการณ์ของผู้คนแถวนั้นจริง ๆ เข้าใจได้ง่ายดีครับ
ฟังดูเป็นเรื่องความอดทนความพยายามนะคะ แต่ทีนี้มันก็มีอีกแนวคิดหนึ่งเลยค่ะ ที่ต่างออกไป
ครับผมว่ายังไงครับ
แนวคิดนี้มองว่าชัยบาดาลเนี่ยไม่ได้เพี้ยนเสียงมา แต่เป็นคำผสมที่มีความหมายอยู่แล้ว
อ๋อ คือแยกเป็นชัยขบาดาลอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชัยก็คือชัยชนะความเจริญอะไรแบบนั้น ส่วนบาดาลนี่สิคะ น่าสนใจ
บาดาลปกติเรานึกถึงเมืองใต้น้ำใต้พิภพใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ในบริบทนี้เขาตีความว่ามันอาจจะเกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่หรือเปล่าคะ
อ่า ใช่เลยครับ มีความเป็นไปได้สูง คือบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักเนี่ย สมัยก่อนเวลาน้ำหลากมันจะท่วมใหญ่มาก ท่วมขังนานเป็นบริเวณกว้างเลย เหมือนแบบพื้นดินกลายเป็นผืนน้ำไปหมด
อ๋อ เหมือนเมืองบาดาลที่จมอยู่ใต้น้ำ
ประมาณนั้นเลยครับ เลยอาจจะเป็นที่มาของคำว่า บาดาล
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วคำว่าชัยที่แปลว่าชัยชนะล่ะคะ มันมาเกี่ยวได้ยังไง อันนี้น่าสนใจมาก เพราะเหมือนมีเรื่องประวัติศาสตร์เข้ามาด้วย
ครับ ตรงนี้ก็น่าคิดต่อ เพราะในพื้นที่แถบนั้นมันก็มีชื่อสถานที่เก่าๆที่อาจจะโยงกับการทหาร การเดินทัพได้เหมือนกัน
อย่างเช่นท่าหลวงหรือลำโกติทองอะไรพวกนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่ชื่อหมู่บ้านโคกสลุง ที่บางคนก็ว่าอาจจะมาจากโคกฝรั่ง หรือเกี่ยวกับการตั้งค่ายพักทหาร
ก็เลยมีแนวคิดว่า เอ๊ะ หรือเคยมีการรบกันแถวนี้ แล้วมีฝ่ายชนะ เลยเป็นที่มาของคำว่าชัย
ถูกต้องครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพดูนะครับ สภาพน้ำท่วมใหญ่ก็อาจจะอธิบายบาดาลได้ ส่วนเรื่องการรบหรือการได้รับชัยชนะ ก็อาจจะอธิบายคำว่าชัย
ฟังดูมีเหตุผลนะคะ
แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือมันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มายืนยันด้วย ว่าชื่อชัยบาดาลเนี่ยมันเก่าแก่จริง
หลักฐานเลยเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ๆ ครับ มีการค้นพบเอกสารเก่าที่ระบุชื่อเมืองชัยบาดาล มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระจักรพรรดิกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ
โห อยุธยาเลยเหรอคะ นานมากเลยนะนั่น
ใช่ครับ มีระบุตำแหน่งเจ้าเมืองด้วย บรรดาศักดิ์พระชัยบุรีเจ้าเมืองชัยบาดาล ชัดเจนเลย
โอ้โห อันนี้ชัดเลย แสดงว่าชื่อนี้มีมานานมากจริง ๆ ไม่ใช่เพิ่งมาเพี้ยนเสียงแน่
ครับ อย่างน้อยก็สมัยอยุธยาตอนกลางแล้วล่ะครับ
ๆ แล้วแบบนี้เราควรจะให้น้ำหนักกับทฤษฎีไหนมากกว่ากันคะ ระหว่างชายบาดาลกับชัย plus บาดาล
อืม จริงๆ แล้วนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งคู่นะ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นคนละช่วงเวลากันก็ได้
หมายความว่ายังไงคะ
คือเรื่องชัยบาดาลเนี่ยอาจจะเป็นตำนานท้องถิ่นที่เอาไว้อธิบายความลำบาก หรืออาจจะเป็นคำอธิบายที่คนรุ่นหลังๆ เขาคิดขึ้นมา เพื่อให้ความหมายกับชื่อชัยบาดาลที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ ให้มันเข้ากับประสบการณ์ของตัวเอง
ใช่ครับ ส่วนแนวคิดชัย plus บาดาลเนี่ย มันก็มีหลักฐานประวัติศาสตร์ มีเรื่องภูมิศาสตร์มาสนับสนุน มันก็เป็นไปได้ว่าชื่อดั้งเดิมจริง ๆ คือชัยบาดาล ที่เกี่ยวกับชัยชนะในพื้นที่น้ำท่วมถึง
แล้วเรื่องชายบาดาลก็มาเสริมทีหลัง
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
งั้นสรุปแล้วชื่อชัยบาดาลนี่มันก็มีความหมายซ้อนๆกันอยู่หลายชั้นเลยสิคะ ทั้งเรื่องความลำบากแบบชาวบ้าน เรื่องสภาพพื้นที่ที่เป็นลุ่มน้ำท่วม แล้วก็อาจจะมีเรื่องประวัติศาสตร์การรบชัยชนะเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ เป็นชื่อที่มีหลายมิติมากๆ สะท้อนเรื่องราวได้หลากหลาย
และที่สำคัญคือมันเก่าแก่มากตั้งแต่สมัยอยุธยา
ครับผม ในปัจจุบันเองเนี่ยขอเสริมนิดนึงนะครับ แม้ชื่อจะเก่าแก่แต่ก็เคยมีความพยายามจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างเหมือนกัน ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสามอะครับ มีการเสนอแยกชัยบาดาลกับอำเภอใกล้ๆ ออกไปตั้งเป็นจังหวัดใหม่ ชื่อจังหวัดพระนารายณ์
อ๋อ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ผ่านเกณฑ์ตามมติครมตอนนั้น แต่เรื่องนี้มันก็สะท้อนว่าพื้นที่แถบนี้ก็ยังถูกมองว่ามีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์การปกครองอยู่นะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ผมว่ามันมีประเด็นชวนให้คิดต่อนะครับว่า ตำนานหรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับที่มาของชื่อสถานที่ต่างๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่ที่ชัยบาดาลหรอกนะครับ ที่อื่นๆด้วย มันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้าง เกี่ยวกับประสบการณ์ มุมมอง หรือความเชื่อของคนในอดีต ที่มีต่อสภาพแวดล้อมประวัติศาสตร์ของเขาเอง
อืม ค่ะ
การที่เรื่องเล่ามันมีทั้งมุมที่เน้นความลำบากตรากตรำอย่างชัยบาดาล กับอีกมุมที่เน้นเรื่องชัยชนะหรือภูมิศาสตร์อย่างชัยบาดาลเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับสิ่งที่คนในพื้นที่นั้นๆ เขาให้ความสำคัญ หรือว่าอยากจะจดจำเกี่ยวกับรากเหง้าของตัวเองอะครับ